สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ตาน้อยหรือว่าหมี่วงน้อยพี่น้อง หมี่วงน้อยหมี่ตาน้อยไปจั่งซั้นแล้วก็แล้วแต่เราสิเอิ้นไปดอกพี่น้อง แต่ละคนแต่ละท้องที่ก็เอิ้นบ่คือกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ลายใดลายใดก็ได้ก็แล้วแต่ผู้สิสะดวกเอิ้นคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสะดวกเอิ้นจำง่ายแบบใดก็เอิ้นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็อันนี้ก็เป็นหมี่หลายสีพี่น้อง เป็นหมี่สามสีพี่น้อง อันนี้ก็ได้ เราอยากเฮ็ดน้อยสีก็ได้หลายสีก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง ลายใดก็ได้ เราแล้วแต่เราสิเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ เราเฮ็ดไปแบบใดก็ได้หมดคือเก่าพี่น้อง ลายหมี่ก็บ่จำกัดบ่ อั่น บ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง ก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีสามสีก็มีสีขาว สีบานเย็น สีดำ สีพื้นมันล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง ห่าลางคนก็มีห้าสีหกสีก็แล้วแต่ไป แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้หลายรูปแบบหลายสไตล์หมดล่ะ ลายใดสีใดก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เฮ็ดได้หลายรูปแบบหลายสไตล์ แต่ละลายก็แล้วแต่เราผู้สิคิดมักเฮ็ดไปดอกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อรุนก็สิถ่ายลายใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัติมัดหมี่นำแหน่พี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้ยายรัติมัดหมี่นำแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัติมัดหมี่แหน่ สิได้ถ่ายลายนั้นลายนี้เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจลายหมี่มัดหมี่ เอาไปเป็นแนวเป็นหยังก็ต่อยอดต่อหยังก็เบิ่งได้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อรุนก็ถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ